เรื่องผีผี เรื่องผีผมขาว ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ชีวิตของมนุษย์เรานั้นจะให้ครบสมบูรณ์ก็ต้องมีครอบครัวเป็นของตัวเอง นอกจากตัวของเราแล้วจะต้องมีภรรยาและลูก ใครก็ตามที่แต่งงานแต่ไม่มีลูก ถือว่ายังไม่ครบ อยู่กันแค่สองคนก็ดีอยู่หรอก พอนานๆไปก็เบื่อ ในเมื่อไม่มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว จึงง่ายต่อการแยกทางกัน ศาสนาแต่งงานกับผู้หญิงที่รักกันมาตั้งแต่เรียนหนังสือ เมื่ออยู่ด้วยกัน จึงรู้ว่าเธอเป็นภรรยาที่ดี ทำให้ชีวิตมีความสุข กระทั่งมีลูก เธอกลายเป็นแม่ผู้วิเศษ พวกเขาสามคนพ่อแม่ลูก อาศัยอยู่ในตัวจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ศาสนาทำงานรับราชการ ส่วนภรรยาไม่ได้ทำอะไร เพราะเขาให้เธอดูแลลูกเพียงอย่างเดียว ลูกของคนทั้งสองเป็นเด็กผู้หญิง ชื่อเด็กหญิงนิ่ม ตอนที่เกิดมาเนื้อตัวของเธอนิ่มมาก ภรรยาของเขาบอกว่าเด็กทุกคนก็เป็นอย่างนี้สำหรับศาสนาแล้ว มีความหมายลึกยิ่งกว่านั้น คือลูกของเขาเกิดปีขาน ถือว่าเป็นปีที่ดุ แล้วยังเป็นธาตุไฟ และวันอาทิตย์อีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เขาจึงตั้งชื่อว่านิ่ม เพื่อเป็นการลดความรุนแรงของเด็กลงไปบ้าง อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่สำหรับเขาแล้วไม่มองผ่านในเรื่องนี้ สิ่งไหนที่ทำแล้วสบายใจ เขาก็จะไม่รอช้า ลูกสาวของเขาเป็นเด็กที่พูดเก่ง และเอาแต่ใจตัวเอง อายุ2 ขวบกว่าๆ แต่ฤทธิ์มาก ทำให้เขากลุ้มใจ คิดว่าถ้าเด็กโตขึ้นเขาจะรับไม่ไหว จึงพยายามหากลวิธีที่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด ภรรยาจึงบอกว่าอย่าคิดมากเลย เราทำแต่ความดี ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร ลูกก็ต้องเป็นเด็กดีตามไปด้วย เพราะผลบุญนั้นจะส่งไปถึงลูก เธอให้กำลังใจที่ดีมาก ลูกเป็นเด็กไม่กลัวอะไร มีอยู่ครั้งหนึ่ง พวกเขาสองคนตกใจมาก คือที่สวนหลังบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมตลอด พื้นดินจึงชุ่มเป็นขุย จะมีพวกแมลง รวมทั้งกิ้งกือพันธุ์ต่างๆ ตัวใหญ่ยาว หรือว่ากิ้งกือกลม อาศัยอยู่เต็มไปหมด วันนั้นศาสนะกับภรรยานั่งอยู่ที่หน้าบ้าน ส่วนลูกวิ่งไปวิ่งมา แล้วหายไปสักครู่ จากนั้นก็กลับมาพร้อมกับอะไรบางอย่างในมือ เขากับภรรยามองดู แล้วก็ร้องออกมาอย่างตกใจ ในมือของลูกสาวมีกิ้งกือกลมประมาณ5 ตัว นอนขดตัวกลมเหมือนกับลูกหิน แต่ลูกสาวก็ถือเล่นอย่างมีความสุข ศาสนารู้ว่ากิ้งกือชนิดนี้ไม่มีอันตราย เขาเคยเห็นเด็กๆเอามาโยนเล่นเป็นลูกหมากเก็บ แต่ลูกยังเล็กเกินไป ไม่สมควรที่จะหยิบจับกับสัตว์พวกนี้ เขาบอกให้ลูกโยนทิ้ง แต่ลูกไม่ยอม เด็กหญิงนิ่มบอกว่ามีคนให้มาจึงขอเล่นก่อน เขาจึงถามว่าใคร เพราะบ้านของเขามีรั้วกั้น เข้าได้เฉพาะประตูหน้าเท่านั้น ถ้ามีคนเข้ามา พวกเขาต้องเห็น เพราะเขากับภรรยานั่งอยู่หน้าบ้านตลอดเวลา สงสัยลูกพูดไม่จริง แต่เด็กอายุเท่านี้ คงไม่น่าจะโกหก นิ่มบอกว่าคนตัวใหญ่ และมีผมสีขาวอยู่ทางด้านหลังบ้าน บอกว่าเล่นได้ แล้วยังชวนลูกเข้าไปเล่นในบ้านเลย ศาสนาคิดว่าลูกพูดเลอะเทอะ คงไม่ใช่เรื่องจริงแน่ จึงพากันไปดูที่หลังบ้าน เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าใคร เมื่อมาถึง ลูกก็บอกว่าบ้านของคนนั้นอยู่ที่ตรงนี้ แล้วชี้มือไปที่ตอไม้ เมื่อก่อนเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่เจ้าของโค่นไปแล้ว ภรรยาจึงรีบอุ้มลูกขึ้นมา สั่งว่าห้ามมาที่หลังบ้านอีก เพราะมันอันตราย ตอนนั้นศาสนาคิดว่าจะมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้น และมันกำลังครอบงำลูกสาว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จะเผาตอไม้ทิ้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ ถ้าสิ่งนั้นโกรธล่ะ แล้วจะทำอันตรายกับครอบครัวเขาหรือไม่ เขาสองคนคิดว่าจะต้องทำบุญบ้าน แล้วปัดรังควานสิ่งไม่ดีให้ผ่านพ้นไป เพราะมั่นใจว่าสิ่งที่ลูกเห็นนั้นต้องไม่ใช่คนแน่ คืนนั้นศาสนะก็เจอดี ลูกกับภรรยาหลับไปแล้ว แต่เขานอนไม่หลับ ตามันค้าง นึกถึงแต่คำพูดของลูก เกือบตีหนึ่ง มีลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดเอาไว้ เขามองลงไปข้างล่าง ซึ่งเป็นห้องนอนของเขา และก็เห็นสวนหลังบ้านได้อย่างชัดเจนมาก เขาเห็นคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็ยืนนิ่ง ตัวใหญ่มาก มีผมสีขาว และก็น่ากลัวที่สุด ศาสนาเย็นไปทั้งตัว พร้อมกับขนลุกซู่ จึงรีบปิดหน้าต่าง ลงกลอนอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เขาเห็น คงรู้แล้วว่าศาสนาคิดจะทำบุญ และคงไม่ยอมจากไปง่ายๆ แต่มาคิดดูอีกที ถ้าเป็นคนร้ายล่ะ มันจะเข้ามาทำอะไรกับเขาหรือเปล่า เพราะเขาตัวคนเดียวที่ต้องดูแลลูกเมีย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เขาจึงเอาทั้งมีดและปืนลมมาไว้ใต้หมอน คืนนั้นชายหนุ่มนอนไม่หลับ คอยเงี่ยหูฟังตลอดเวลา ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่ และเขาก็รับรู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภรรยาเห็นหน้าเขาซีด ถามว่าเป็นอะไร เขาบอกว่าไม่ได้นอนทั้งคืน แล้วเล่าเรื่องเจอคนตัวใหญ่มีผมสีขาวให้ฟัง ซึ่งภรรยากลัวมาก บอกว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว บางทีอยู่บ้านคนเดียว เธอมีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีสายตาของใคร แอบมองเธออยู่ จึงไม่กล้าเข้าไปในสวน เพราะกลัวมาก เขาจึงรู้ว่าทำไมหญ้าในสวนถึงรกขนาดนั้น เพราะภรรยาไม่กล้าไปดายหญ้าคนเดียวนั่นเอง พวกเขาจึงพากันมานอนที่บ้านพ่อตาแม่ยาย ท่าทางท่านก็แปลกใจเหมือนกัน ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงบอกว่าถูกผียึดบ้าน พ่อตาคิดว่าพูดเล่น ภรรยาบอกว่าจริงๆ และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง คราวนี้พ่อตาเงียบไป แม่ยายจึงเข้ามากอดนิ่มลูกสาวของเขาเอาไว้ ขอให้นอนอยู่ที่นี่ อย่าพาหลานไปที่บ้านหลังนั้นเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ขายซะ เขาไม่ขายหรอก สงสารคนใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ แล้วให้เขารับเคราะห์ไม่ได้ แล้วจะให้พวกเขารับเคราะห์ต่อไปไม่ได้ ศาสนะจึงหาทางแก้ไขเอาเอง พ่อตาจึงพาเขาไปดูหมอ เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หมอดูอยู่พักเดียวก็บอกว่าคนผมขาวตัวใหญ่ๆนั้น มันเป็นผี มันตามเขามาจากการที่เขาไปเที่ยวเมื่อเดือนที่แล้ว ศาสนางงมาก มันมาได้อย่างไร เพราะเขาไม่ได้ค้างคืนที่ไหน ขับรถไปกลับเท่านั้น หมอดูบอกว่าลูกสาวของเขาเป็นผู้พามันมาเอง เขาจำได้แล้วเมื่อตอนที่ไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่ง ศาสนาขับรถผ่านกับทางโค้ง เสียงลูกพูดว่าทำไมบ้านหลังนั้นถึงเล็กและเก่าจังเลย ภรรยาเขาจึงห้ามไม่ให้ลูกพูดอย่างนี้ เพราะรู้ว่าไม่ดี เพราะเธอเคยถูกผู้เฒ่าผู้แก่สอนเอาไว้ว่า ถ้าเห็นศาลเก่าทิ้งร้างก็อย่าทัก แล้วก็อย่าถาม เพราะสิ่งที่สิงอยู่ในนั้นจะตามมาเหมือนกับครอบครัวของเขา ลูกจึงเป็นสื่อพามันมาแท้ๆ เขาจะจัดการอย่างไรดี ผีแก่ผมขาวน่ากลัวเสียด้วย เขาจึงถามพ่อหมอว่าจะทำอย่างไรถึงจะไล่มันให้ไปอยู่ที่อื่น พ่อหมอบอกว่าอย่าใช้วิธีรุนแรง ค่อยๆบอกกล่าวเขาดีกว่า เหมือนคนเรานั่นแหละ ใครก็ตามพูดกับเราดีๆ เราก็จะรู้สึกสบายใจ แม้ว่าเขาจงใจไล่เราก็ตามทีเถิด แต่จงรู้จักใช้คำพูดที่ไม่แสลงหู ย่อมดีกว่าไล่ด้วยถ้อยคำรุนแรง ใครที่เขาได้ยินก็จะไม่พอใจ แล้วจะกลายเป็นโกรธ จากนั้นก็จะหาทางเล่นงานเรากลับ อาสนะไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไรที่จะไล่ผีตนนั้นให้ออกไป จากบริเวณบ้านโดยไม่ทำให้เขาโกรธ และยินดีที่จะไปด้วยความสมัครใจ เขาบอกตรงๆว่ากลัวมาก ถึงแม้ว่าผีตนนั้นจะไม่ทำร้ายก็ตามที แต่ขึ้นชื่อว่าผี มันก็มีความน่ากลัวอยู่ในตัวเองทั้งนั้น วันดีคืนดีเกิดเฮี้ยนขึ้นมาแล้วสิงลูกสาวเขา เขาจะทำอย่างไร ซึ่งคนกับผีอยู่ร่วมกันไม่ได้ หมอดูจึงแนะนำให้เขาไปหาหมอผีช่วยทำพิธีให้ ซึ่งทางเหนือยังมีการนับถือผีต่างๆมากมาย เขาจึงดั้นด้นไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อไปหาหมอผี ทุกที่ที่เขาไปก็พากันแปลกใจ เมื่อเขาถามว่ารู้จักหมอผีที่เก่งๆไหม ความจริงแล้วคนที่กระทำตนเป็นหมอผีนั้นไม่กล้าแสดงตัวออกมา กลัวว่าจะได้รับอันตราย เพราะคนที่กลัวฝั่งตรงข้าม บางคนก็กลัวว่าฝั่งตรงข้ามจะปล่อยของไม่ดีใส่ตัวเอง ศาสนะจึงบอกว่ามาดี เขาต้องการความช่วยเหลือ พูดขอความเห็นใจ บางคนก็พาไปหาหมอผีที่มีท่าทางแปลกๆ เขาดูว่าเพี้ยนและไม่ใช่หมอผีที่แท้จริง อาจจะหลอกเอาเงินก็ได้ เขาเกือบท้อกระทั่งเพื่อนคนหนึ่ง รู้ว่าเขากำลังเดือดร้อนต่อสิ่งที่เร้นลับ และต้องการที่จะพึ่งความเมตตาจากหมอผี เพื่อนจึงแนะนำให้เขารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง อายุ60กว่า ดูหน้าตาแล้วไม่เชื่อว่าจะอายุมาก เหมือนคนแค่อายุ40กว่าเท่านั้น เนื้อตัวสะอาด ผิวขาว แต่งตัวสุภาพ ชื่อว่าลุงปัญญา วันที่เขากับเพื่อนไปหานั้น แกนั่งสมาธิเงียบๆ อยู่ในบ้าน ซึ่งมีโต๊ะหมู่บูชา ตั้งอยู่ตรงหน้าแก เขารอจนกว่าลุงปัญญาออกจากสมาธิ แล้วบอกจุดประสงค์ว่าต้องการให้ไปจัดการกับผีที่ตามลูกสาว มาจากศาลร้างข้างทาง ทุกวันนี้เขาไม่กล้าอยู่บ้าน เพราะกลัวผีมาก ต้องเอาลูกเมียไปอยู่ที่อื่น ลุงปัญญาบอกว่าจะช่วย พรุ่งนี้ให้เขามารับด้วย ศาสนะอยากให้แกไปวันนี้ ลุงปัญญาหัวเราะแล้วบอกว่าขอเวลาเตรียมข้าวของก่อน เมื่อรู้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือ ศาสนาดีใจมาก กลับไปบอกภรรยา พรุ่งนี้จะจัดการเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อย แต่พ่อตาแม่ยายกลัวว่าเขาจะถูกหลอก แต่เขามั่นใจว่าลุงปัญญาเป็นคนดี ในวันรุ่งขึ้น เขาจึงมารับลุงปัญญาที่บ้าน แกยังคงสงบนิ่งเหมือนเดิม และพูดคุยกันน้อยมาก ทันทีที่ถึงบ้าน เขารู้สึกว่ามันมีแต่ความอึมครึม ลุงปัญญาบอกว่า ผีตนนี้แก่กล้ามาก เห็นทีต้องเหนื่อยสักหน่อย เขาจึงเดินนำหน้า ลุงปัญญาเข้าไปในสวน แต่แล้วลุงปัญญาผลักตัวเขาให้ล้มลง ทีแรกเขาก็โมโห คิดว่าลุงเป็นพวกมิจฉาชีพ แล้วจะทำร้ายร่างกาย เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นกิ่งมะม่วงหักลงมา และเฉียดหัวเข้าไปแค่เพียงนิดเดียว ซึ่งมันน่าแปลกมาก ลมก็ไม่มีที่จะพัดกิ่งมะม่วงหัก และกิ่งนั้นก็สดมาก ไม่ใช่กิ่งที่แห้ง ผีผมขาวมันเริ่มทักทายแล้ว ลุงปัญญาทำพิธีทันที คือตั้งโต๊ะวางเครื่องเซ่นสังเวย และเครื่องสำหรับทำพิธีต่างๆ ศาสนามองด้วยความสนใจว่าแกจะเริ่มต้นอย่างไร แต่แล้วก็เกิดลมพัดอย่างแรง จนเศษใบไม้ปลิวกระจาย จากนั้นก็เกิดพายุหมุนเป็นลูกเล็กๆอยู่ตรงหน้า ศาสนากลัวมาก รู้ว่าผีผมขาวย่อมไม่ธรรมดา ขนาดกลางวันแท้ๆ มันยังกล้าแสดงฤทธิ์ เขารู้สึกร้อนๆหนาวๆ ไม่รู้ว่าลุงปัญญาจะจัดการมันได้หรือเปล่า ความเงียบสงบนิ่งของแกทำให้เขาอุ่นใจขึ้นมาบ้าง แต่ก็ต้องขอนั่งข้างหลัง ตอนนั้นเหมือนกับหนังผีที่เขาเคยดู จะต่างกันตรงที่ไม่มีวงล้อมสายสิญจน์ เสียงลุงปัญญาท่องมนต์ต่อไปอีก โดยเสียงสูงๆต่ำๆ บางทีก็เร็วจนกระชั้นที แม้แต่ศาสนะเป็นคนแท้ๆ ยังรู้สึกกลัว เขาได้แต่ภาวนาให้การไล่ผีในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จทีเถอะ พวกเขาจะได้อยู่อย่างสงบสุขเสียที ไม่ต้องหวาดระแวงเหมือนทุกวันนี้ พายุหมุนลูกเล็กๆ เริ่มสลายตัวไป มีเพียงใบไม้แห้งร่วงหล่นลงมา และเป็นกองเล็กๆเท่านั้น แต่ลุงปัญญายังคงท่องมนต์อยู่เช่นเดิม จากนั้นแกก็ให้เขาจุดธูปหนึ่งดอก ปักอยู่บนลูกไข่ต้ม ศาสนะทำตามทุกอย่าง จากนั้นแกก็พูดดังๆว่า มารับอาหารคาวหวานเหล่านี้ไปซะ เมื่อกินอิ่มแล้วก็ออกไปเถอะ อย่ามาอยู่ที่นี่เลย ลูกหลานเขากลัว หากว่าต้องการอะไรเพิ่มเติม ก็บอกแล้วกันนะ ตอนนี้ก็กินให้อิ่มก่อน จากนั้นเงียบไปสักพัก ลุงปัญญาบอกว่ารอให้ธูปหมดดอกก่อนนะ แล้วจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร ศาสนารอดูธูปจนเห็นว่าลามไหม้ลงไปทีละนิด กระทั่งธูปหมดดอก ลุงปัญญาหลับตาสักพัก แกทำปากขมุบขมิบ ไม่รู้ว่าพูดหรือท่องคาถา จากนั้นแกก็บอกว่าเขาต้องไปเสียที แต่ขออาหารติดตัวไปกินประทังความหิว พร้อมกับให้เขาจัดหาย่ามผ้าด้ายดิบ สีขาว กระบอกน้ำไม้ไผ่ แล้วห่อข้าวโดยเอาใบตองกลัดเป็นกระทง ใส่เอาไว้ข้างใน ซึ่งประกอบด้วยข้าวเหนียวนึ่ง ไข่ต้ม ขนมผลไม้ รวมทั้งหมวกไม้ไผ่สานหนึ่งใบ ศาสนะจึงไปจัดการหาสิ่งเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว แล้วเอามาให้ลุงปัญญา แล้วเอาสิ่งของเหล่านั้นมาวางไว้ตรงหน้า แกจึงจุดธูปหนึ่งดอก แล้วปักตรงกลางกระทง บอกกล่าวในสิ่งที่ต้องการ แล้วก็บอกว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ไปเสียที ลูกหลานจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข จากนั้นศาสนะรับรู้ว่ามีลมพัดมาวูบหนึ่ง ธูปล้มลงไป เขาตกใจมาก กลัวผีจะไม่พอใจ ต่ออาหารที่นำมาให้ หรือว่าน้อยเกินไป ลุงปัญญาจึงชวนเขาออกไปจากบ้าน แต่ก็ให้เปิดประตูรั้วบ้านเอาไว้ แกบอกว่าตอนนี้ผีกำลังออกไปแล้ว และพวกเขาจะต้องนำย่ามใบนี้ไปทิ้งที่ทางสามแพร่ง เพื่อให้เขาไปรับเอาที่นั่น ก่อนที่พวกเขาจะออกจากบ้าน ลุงปัญญาเอาผ้ายันสีแดงแปะไว้ที่หน้าประตูรั้ว บอกว่าจะช่วยกันภูตผีไม่ให้อาศัยอยู่ในนี้ เพราะผีชอบตามคนเข้ามาในบ้าน ถ้าหากว่าเผลอพูดเป็นเชิงให้อนุญาตที่จะให้ผีเข้ามา ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจ แค่พูดเล่นๆก็ตาม เจ้าที่ก็ไม่สามารถต้านได้ เพราะเจ้าบ้านเป็นคนพาเข้ามาเอง เมื่อเข้ามาอยู่แล้ว ต่างก็อยู่กันไป เจ้าที่ก็ไม่กล้าเข้ามาก้าวก่าย หากว่าเจอผีดีก็คงไม่มีปัญหา ถ้าเจอผีเกเร นิสัยแย่ เจ้าบ้านจะเดือดร้อน เพราะมันจะดลบันดาลให้เกิดปัญหาต่างๆ แก่ผู้ที่อาศัยอยู่ ทำให้บุคคลที่อยู่ทะเลาะเบาะแว้งกัน จนถึงขั้นบ้านแตก สามีภรรยาก็เลิกกันด้วยเหตุนี้เช่นกัน ผีร้ายจะไม่กลัวบาป เพราะก่อนตายมันเคยสร้างบาปกรรมเอาไว้เยอะ ผีที่เที่ยวตามคนโน้นคนนี้ไปเรื่อย หรือจะเรียกว่าผีเล่ร่อน จะไปอยู่ตามที่ต่างๆ เพราะหนีการจับกุมจากยมบาล จึงพยายามหลบเล้น ไม่ยอมไปรับโทษทัณฑ์ หากว่าถูกจับได้ก็จะได้รับโทษหนักยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ผีตนนี้ก็เหมือนกัน อายุเยอะแล้ว ผมยาวร่างใหญ่ มีความดุร้าย แต่ไม่เท่าไหร่ พอจะเชื่อฟังกันบ้าง หากว่ากล้าแกร่งเกินไป แกก็คงเหนื่อย กว่าจะไล่ให้ผีออกไปจากบ้าน เมื่อก่อนคนคนนี้เป็นผู้ที่มีวิชาพอตัว แรกๆประพฤติตนดี อยู่ในศีลในสัตย์ แต่แล้วอยู่ๆเห็นแก่ทรัพย์สิน เงินทองที่คนเอามาให้ กลายเป็นคนโลภมาก คิดว่าเงินคือสิ่งที่บันดาลความสุข จึงรับทำในสิ่งไม่ดี จึงกลายเป็นเดรัจฉานวิชา ไม่กลัวต่อบาปที่จะละเมิดศีลธรรม ไม่สนใจสิ่งใดๆ ขอให้ตัวเองสมหวังก็พอ สุดท้ายก็ถูกกำจัดไป วิญญาณจึงรีบหนีหลบซ่อนเพื่อให้รอดพ้นจากมือยมบาล แต่อีกไม่นานเจ้าผีตนนี้ก็ต้องลงไปชดใช้กรรมในนรก ศาสนาถามลุงปัญญาว่าเราจะเอาเสบียงไปให้เขาอย่างนี้ เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนให้เขาหนีก็ได้ ลุงปัญญาจึงหัวเราะชอบใจ บอกว่าไม่ผิด ในเมื่อเขาร้องขอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ไม่ให้เขาอยู่ที่นี่ ผู้ที่บาปก็คือเขานั่นแหละ ไม่รู้ว่าไปอยู่ในนรกแล้วจะชดใช้กรรมไปสักกี่ชาติ ศาสนาไม่กล้าพูดอะไรอีก นอกจากขับรถพาลุงปัญญาเอาย่ามของไปวางไว้ที่ทางสามแพร่ง ตรงนั้นเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีข้าวของเกี่ยวกับกรรมพิธีวางเอาไว้จนเกลื่อน และคงจะมีวิญญาณสิงอยู่ที่ตรงนี้เป็นจำนวนมาก ตรงทางสามแพร่งจะเป็นทางผ่านของภูตผี ซึ่งน่ากลัวมาก ศาสนาคิดว่าถ้าไม่จำเป็นจะไม่มาตรงนี้ ขนาดลงจากรถแล้วเอาย่ามไปวาง เขายังรู้สึกวังเวง ถ้าเป็นเวลากลางคืน บางทีอาจจะเห็นในสิ่งที่น่ากลัวก็ได้ เขาจึงเอาย่ามไปวาง บอกให้ผีตนนั้นมารับเอาสิ่งของไป และอวยพรให้ผีเดินทางปลอดภัย เขาพูดไปอย่างนั้นเอง เพื่อที่ผีตนนั้นจะไม่โกรธต่อการบุกรุกเข้าไปในบ้าน โดยไม่ได้รับอนุญาต จากนั้นเขาขับรถไปส่งลุงปัญญาที่บ้าน พร้อมกับค่ายกครู แต่แกไม่เอา บอกว่าช่วยๆกัน ศาสนาจึงคิดว่าอีก 2-3 วัน เขาจะซื้อกระเช้าผลไม้ไปฝากลุงปัญญา คนดีอย่างนี้หายากมาก ส่วนใหญ่ก็เจอแต่พวกเห็นแก่ได้ เมื่อมีโอกาสก็โขกเสียจนเลือดออกซิบ ไม่นานนักเขากับภรรยาแล้วก็ลูกได้ย้ายเข้าไปในบ้านตัวเอง เขาไม่กลัวผีอีกแล้ว เพราะเชื่อมั่นในตัวลุงปัญญาว่าไล่ผีออกไปได้แล้วจริงๆ ความสุขได้กลับคืนมาอีกครั้ง และเขาไม่เห็นผีผมขาวยืนใต้ต้นไม้ในเวลากลางคืน และภรรยาไม่รู้สึกว่ามีคนจ้องมองตลอดเวลาอีกแล้ว ส่วนลุงปัญญา พวกเขานับถือเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ทุกเทศกาลก็จะมีของขวัญไปให้ ซึ่งก็ได้รับศีลรับพรกลับคืนมา